นะครับ ส.พรพิมลครับ ไปลงไปส.พรพิมล ไปลงไป ไปลงไปดันไปดันไปอย่าหยุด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 เบาไว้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 เอ้ยขึ้นลมนอกบัดนี้ ขึ้นไปแล้ว โง่หัวลงมานะครับผมเอาอย่างว่าคือว่าดันสุดนะครับ เรื่องหลอดตาไล่นะครับผม เรื่องมันดีแล้วนะครับผม ถอดตัวนิ่มแล้วลมทั้งหัวโอ้ยคือคอยาวนะครับ เบรกนะครับเบรกแล้วนะครับได้รุ่นนะครับ เบรกแล้วนะครับผม อ้าวเห็นถนัดนะครับผมกล่องซูมเห็นเหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพเลยนะครับ เอ้ยยะเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ยเนาะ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 นะครับผม ลุ้นกันไปครับเอาความเบามาสู่นะครับตอนนี้นะครับ ควันยังติดตลอดนะครับ ลุ้นกันที่องศานะครับตอนนี้นะครับ เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพอยู่นะครับควันติดโปรยปลายนะครับ ตอนนี้นะครับพอยังซุ่มติดอยู่นะครับ เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพลงมาแล้วนะครับ องศาเป็นร่องเลยนะครับผม โอ้ยเนาะ
องศา
หลอดก็ยังเห็นพุ่มพูพุ่มพูนะครับก็เลยเนี่ยครับของไฟ เห็นพุ่มพูพุ่มพูแต่แรกแล้วนะครับ
ประเภทหางนี่ก็บ่ต้องสืบคือกันนะครับแต่องศาเป็นร่องครับ
องศาเป็นร่องนะครับ
ครับก็เบิ่งกันไปครับ
ลุงหลอด ลุงหลอดเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับบั้งไฟ
ลายขาวเม็ดสีห่างๆขึ้นครับ
ครับ บั้งไฟอยู่ช่วงกลางนี้นะครับ
ลายขาวมาเป็นฝาน้ำเงินคือ 140เวลาในตอนนี้
ควันติดบางๆครับ
ไปทางซ้าย
เป็นบั้งไฟบั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ อันนั้นมานะครับ ซูมติดตั้งแต่อยู่บนควันนะครับ200ผ่านไปนะครับ ซูมจนเบิดควันนะครับผม ใส่หัวตักหัววนตีเป็นวงแคบๆนะครับผม โยกเบาๆลงเบาๆนะครับ ไปซ้ำนี่นะครับผม ฝาเท่านะครับ ครับส.พรพิมลนะครับเป็นบั้งไฟบั้งแรกที่ลุงหลอดซูมติดนะครับ ติดตั้งแต่อยู่เทิงๆนะครับ จนลงมานะครับ ติด
ครับเอาใจซอยใน มือต่อไปกับ250
ก็ได้250เคลื่อนโตเขาฝาดำหลุดหลอดลงมาเป็นฝาขาว แล้วก็มีฝาดำโค้งๆร่องรับหลุดหลอดลงมาฝาดำลายทับขวางนะครับผมหลุดหลอดลงมาเรื่อยๆนะครับผมเม
บนกันครับ
บลงมานะครับ ความเบามีแต่ระดับบ่สูงนะครับผม
นี่เส้นดำๆอยู่นะครับ
โอ้โหนะครับ
หน่อยเลี้ยวครับ
โอ้ยเนาะนะครับ องศาบ่ได้นะครับ
300ผ่านไปครับ
300ผ่านไปนะครับผม นะครับบั้งไฟเมบลงจนจะถึงพื้นแล้วนะครับ เห็นพ่อผู้ปูครับบั้งไฟไปไกลของหลอดกระซุ่มมาหาเจ้าของนะครับ วีดหลับหลังเต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับไฟไปไกลนะครับหลอดสู้เมานะครับ กล้องเขาดีป๊อกลงมาแล้วนะครับ325คะแนนนะครับส.พรพิมลขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ